สวัสดีค่ะ มาพ้ออีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK นะคะ ทุกคนวิอื่น Wilaiguyก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เขามาให้มาให้กำลังใจ เขามาคอมเมนต์นะคะ Wilaiguyก็ขอขอบคุณหลายๆถ้าไผอยากให้ Wilaiguyเว้าเรื่องหยังหรือมีคำถามอีหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะว่าอยากถามเรื่องอีหยังเนาะค่ะ Wilaiguyตั้งเทือ Wilaiguyจะสิได้มีคอนเทนต์ในการทำคลิปใหม่ๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้ Wilaiguy ในเด้อค่ะเด้อช่องน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะจังได Wilaiguyก็ขอขอบคุณหลายๆ Wilaiguyก็จะเป็นช่อง Wilaiguyก็จะเป็นช่องที่ Wilaiguyมานำมานำเสนอชีวิตประจำวันแล้วก็ความเป็นมาเรื่องเล่าในอดีตและก็ปัจจุบันให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะในชีวิตของ Wilaiguyเองนะคะ <laughs> Wilaiguyเองนะคะนั่นแหละค่ะมื้อนี้ Wilaiguyก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่ Wilaiguyเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะว่า ฝรั่งนี่ ควรเลือกฝรั่งสัญชาติใดดีประเทศใดดีแคนาดาดีบอควรจะแนะนำประเทศแคนาดาดีบอที่ Wilaiguy บอกให้ฟังบอกสู่กันฟังนะคะว่ามีคนมาถามเรื่องมาบอก Wilaiguy นี่แหละค่ะเกี่ยวกับว่าคบคบกับคนต่างชาตินี่คนแคนาดาดีกว่าบอประมาณนี้นะคะแต่ละประเทศนี่ก็บ่ได้แตกต่างอิหยังกันนะคะเพียงแต่ว่าการใช้ชีวิตแต่ละคนแต่ละครอบครัวก็บ่ได้คือกันก็บ่ได้ต่างอิหยังจากคนไทยเฮาดอกค่ะก็มีทั้งคนจนคนรวยปะปนกันไปอย่าว่าแต่ฝรั่งอย่าว่าแต่ฝรั่งขึ้นชื่อว่าฝรั่งบ่แม่นว่าบ่มีไผจนเนาะค่ะทุกคนนี่แหละนี่คันเห็นตัวอย่างนี่ในครอบครัว Wilaiguy นี่ Wilaiguyมาใหม่ๆนี่ลำบากที่สุด หนักใจที่สุดลำบากที่สุด ก็ เดี๋ยวสิ Wilaiguy สิมาบอกเริ่มเริ่มแรกก่อนนะคะเว้าสู่กันฟังว่ามาใหม่ๆนี่เนาะไผที่ Wilaiguyจะมาเป็นแนวทางให้กับคนที่ว่ากำลังท้ออยู่ก็ กำลังท้อกำลังเสียใจหรือว่าเรื่องหยังก็สร้างเนาะค่ะ Wilaiguyก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกคนนะคะไผที่เจอมรสุมอีหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาเบิ่งชีวิตของ Wilaiguyเป็นตัวอย่างนะคะทุกคนชีวิต Wilaiguyครั้งแรกที่ คบกับ แฟนคนนี้นะคะคนปัจจุบันตั้งแต่เริ่มคบกันใหม่ๆที่ Wilaiguyก็เคยเว้าสู่กันฟังแล้วว่า Wilaiguyก็รู้นะคะว่าเพิ่นมีลูกสองคนแล้วเพิ่นก็เป็นคนที่บ่ค่อยมีแต่ Wilaiguyเอาเอาอีหลี Wilaiguyก็คิดเหมือนคนทั่วไปเลยค่ะว่า เหมือนคนทั่วไปที่อยู่เมืองไทยที่ความคิดคิดว่าจังไดก็ฝรั่งก็ต้องมีมีแน่บ่คิดว่าสิมีคนบ่มีบ่มีอีหลีค่ะทุกคน เมื่อคืนก็บอกกับลูกสาวเมื่อคืนลูกลูกสาวก็บอกให้ฟังมาแม่ตอนข่อยน้อยๆนี่ข่อยบ่มีโทรทัศน์เบิ่งได้แม่เอ้าแล้วเจ้าเบิ่งแบบใดล่ะ พ่อซื้อโทรทัศน์ให้ ให้อ้ายแต่ข่อยน่ะเป็นโทรทัศน์เก่าสมัยโบราณเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยบอกให้เพิ่นก็เลยบอกให้ฟัง Wilaiguyก็เบิ่งหนังกับลูกสาวเมื่อคืนนี่เป็นแบบใดล่ะแม่พอคิดอยู่ออกอยู่ถ้าเป็นแบบสมัยโบราณ แล้วอยู่ไสแล้วตอนนี้แม่เลยอยากได้ <laughs> เพิ่นว่าสงสัยพ่อเอาไปถิ่มแล้วเพิ่นว่าแต่กี้ก็มีซีดีกับโทรทัศน์เพิ่นว่าสิเชื่อมกันเพิ่นจะบ่มีบ่มีแบบช่องไปกดได้เพิ่นว่าสิต้องใส่ซีดีเปิดเพิ่นว่าสิก็บ่เข้าใจว่าเป็นเป็นแบบใดของเพิ่นน่ะสินะคะเพิ่นก็ว่าเอาแล้วแล้วพอเอา เอาแล้วก็ตอนนั้นมันก็เป็นช่วงแค่ระยะสั้นๆเนาะ Wilaiguyก็เลยบอกเพิ่นจังซี่เพราะว่าตอนที่ Wilaiguyมาเพิ่นอายุประมาณ สี่ห้า ขวบแต่ว่าเพิ่นก็มีโทรทัศน์ทั้งสองคนแหละค่ะทุกคนเพิ่นก็มีโทรทัศน์ทั้งสองคนพอเพิ่นก็ตั้งหากจังซี่นะคะก็บ่แม่นโทรศัพท์ก็บ่แม่นโทรทัศน์ใหญ่แต่เป็นโทรทัศน์น้อยๆน้อยเอ่อประมาณ ก็บ่ได้น้อยแฮงแต่บ่ได้ใหญ่แฮงสินะคะทั้งเอ่อทั้งน้องเพิ่นทั้งอ้ายเพิ่นก็มีโทรทัศน์เบิ่งแต่ Wilaiguyก็มาคิดเบิ่งว่าเออเนาะสามี Wilaiguyก็เป็นคนที่บ่ได้มีอีหยังอีหลีจังซี่นะคะ ก็คือตอนนั้นแหละมาใหม่ๆ Wilaiguyก็โดนเทื่อปีหนึ่งจะไปซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าอยู่สองเทื่อสองเทื่อนี่ก็คือว่าซื้อแบบถูกๆถูกที่สุดจังซี่นะคะทุกคน Wilaiguyก็จะหาเสื้อผ้าที่บ่เกินสิบปอนด์นะสินะของถูกที่สุดแล้วก็บ่ค่อยได้มีเสื้อผ้าใส่งามๆนำเขาดอกค่ะ เพราะสามีก็บ่บ่ค่อยมีเงินหลายแล้วก็ตอนช่วงนั้นปีแรก Wilaiguyมาก็สิพากันไปเที่ยวเมืองไทยสามีก็ต้องเก็บเงินเพื่อที่สิไปเที่ยวเมืองไทยที่ Wilaiguyบอกสู่กันฟังเนาะค่ะหลายๆคลิปคลิปก่อนๆจังซี่นะคะอันนี้คือ Wilaiguyมาเว้าใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเพราะว่าบางคนจะบ่ได้รู้เรื่องราวของชีวิตของ Wilaiguyปานใด Wilaiguyก็เลยเลยก็เลยมาเว้าสู่กันฟังใหม่เนาะค่ะว่าเป็นแบบใดก็นั่นแหละค่ะก็ ก็ตอนนั้นก็ อยู่แบบว่า เอ่อน้อยใจแน่มีความน้อยใจแน่แต่ว่าน้อยใจน้อยใจในโชคชะตาน้อยใจกับสามีแน่ว่า เออเฮา Wilaiguyนี่ก็ เอ่อบ่มีเงินบ่มีเงินสิซื้ออิหยังเจ้าของอีกอย่างหนึ่ง Wilaiguyก็คือลืมคิดนะคะว่าในช่วงนั้นที่ Wilaiguyบ่มีเงินเพราะว่าหยังตรง Wilaiguyต้องส่งเงินกลับบ้าน Wilaiguyไปหาเก็บหอยขายเนาะค่ะที่ Wilaiguyบอกสู่กันฟัง Wilaiguyไปหาเก็บหอยขายได้เงินบ่หลายจังซี่นะคะ Wilaiguyก็เก็บสะสมเล็กผสมน้อยสามีให้เล็กๆน้อยๆ Wilaiguyก็ส่งมื้อเฮือนเมิดจนเจ้าของบ่มีเงินแต่สามีก็บ่เคยได้เว้าดอกค่ะว่า Wilaiguyส่งส่งไปจังซี่นะคะสามีก็ซอยนำแน่เพราะว่าตอนช่วงนั้นก็แม่ก็ให้ส่งไปอ่า ส่งไปสองเทื่อจังซี่ก็บ่ได้เป็นเงินจำนวนหลายแต่ตอนนั้น Wilaiguyก็บ่ได้มีเงินหลายเนาะค่ะ Wilaiguyก็น้อยใจกับน้อยน้อยใจสามีแน่จักหน่อยว่าเวลาไปซื้อของนี่สิไปหาซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าให้เด็กน้อย Wilaiguyก็เออตามเป็นจริงแล้วนะคะเด็กน้อยอยู่นี่นะ Wilaiguyก็บ่ได้คิด Wilaiguyก็บ่ได้รู้ว่าเด็กน้อยอยู่นี่เขาจะได้เงินทุกอาทิตย์เงินส่วนนี้ก็คือเงินของเขาจังซี่นะคะตอนนั้น Wilaiguyก็บ่ฮู้ว่าเงินส่วนนี้ก็คือเงินของเขาเองที่รัฐบาลให้เนาะค่ะให้เด็กน้อยทุกคนเป็นอาทิตย์อาทิตย์ละเจ็ดสิบอาทิตย์ละเจ็ดสิบว่าว่าหลายบ่สำหรับครอบครัว Wilaiguyบ่หลายดอกค่ะเพราะว่าลูกลูก Wilaiguyกินหลายค่ะ <laughs> กินหลายกินหลายกินตลอดแถมให้เงินทุกให้เงินอาทิตย์อีกที่จริงแล้ว Wilaiguyว่าการที่ว่าสามีสอนลูกแบบนี้มันบางเทื่อมันก็เป็นการที่บ่ค่อยถูกปานใดที่ว่าบางเทื่อแต่ว่า Wilaiguyก็เข้าใจว่าเพิ่นเด็กน้อยอยู่นี่นะแตกต่างจากหม้องอื่นได้ค่ะการที่หญิงมีหมู่แหน่จักหน่อยสิมีร้านค้าใกล้ๆหมู่กินอีหยังหมู่ใส่อีหยังแล้วก็สิมาเว้าให้ลูกฟังเด็กน้อยมันก็แบบว่าเออเห็นหมู่มีหมู่ได้มันก็อยากได้คือกันก็อยากใส่คือกันมันก็เป็นแบบนั้นจังซี่นะคะเฮาก็เลยสามีก็เลยพยายามสิแบบว่าบ่อยากให้ลูกได้เนาะอ่าน้อยน้อยน้อยหน้าน้อยใจอ่าให้คนอื่นแนมว่าโอ๊ยบ่มีบ่มีจังซี่นะเด็กน้อยแถวนี้เขาเจ้าซื้อเขาก็ซื้อแบบนั้นก็จะเป็นแบบนั้นแต่บางเทื่อมันก็ถ้าถ้าถ้าคือลูก Wilaiguyนี่ซื้ออีหยังปึ๊บเด็กน้อยทางอื่นก็ต้องไปซื้อตามจังซี่นะคะมันเป็นอีหยังที่มันเล่นนำกันเนาะค่ะเพิ่นเล่นนำกันแล้วเพิ่นก็จะเป็นอีหยังที่เลียนแบบกันจังซี่นะเจ้าได้เขาก็ได้โอ้มีคือกันอยากได้คือกันแล้วมันก็จะมาเป็นอ่าภาระ <laughs> กับพ่อแม่เนาะค่ะมันก็จะมาเป็นเอ่อเรื่องหนักใจให้กับพ่อแม่ต้องหาเงินให้ลูก Wilaiguyสังเกตในแถบแถบบ้านอ่าแถวที่บ้าน Wilaiguyอยู่นี่บางคนเพิ่นก็มีบางคนเพิ่นก็ใช่ว่าเพิ่นจะมีเพิ่นก็อยู่กินคือกันกับ Wilaiguyก็มีหลายจังซี่นะคะ Wilaiguyก็แนมเบิ่งว่าการใช้ชีวิตมันก็บ่ได้แตกแตกต่างอิหยังกันมากมายในหลายสิ่งหลายอย่างที่ Wilaiguyก็บ่ได้มามาอยู่นี่ Wilaiguyก็บ่ได้รู้ Wilaiguyก็บ่ได้เห็นก็คือกับการที่ว่า Wilaiguyเห็นช่องแคบๆเห็นแต่คนที่ว่า Wilaiguy Wilaiguyเห็นจังซี่นะคะ Wilaiguyก็จะแนมเบิ่งว่าอุ้ยเป็นหยังคนอยู่นี่คือจะเป็นนิสัยจังซี่แบบนั้นจากคลิปที่แล้วที่ Wilaiguyเว้าให้ฟังจน Wilaiguyบอกว่าบอกให้ผู้นั้นผู้นี้ฟังว่าอย่าหาเอาเด้อค่ะอ่าสามีฝรั่งคนประเทศนี้แต่เอาอีหลีน่ะมันก็บ่แม่นคนเรามันต้องมองมองมองให้กว้างมองให้ไกลมองให้เห็นถ้าบ่อยู่ถ้าบ่มาอยู่ต่างประเทศนี่จะบ่รู้นะคะว่าการใช้ชีวิตความเป็นอยู่อีจิอีหลีเนี่ยชีวิตจริงนะคะบ่แม่นละครชีวิตจริงในต่างแดนมันเป็นแบบใดแต่คนไทยที่อยู่เมืองไทยก็จะวาดฝันไปเองวาดฝันทุกสิ่งทุกอย่างวาดฝันไปเองอย่างซี้นะคะถ้าไผก็สร้างที่มาอยู่ในต่างประเทศแล้วบ่ต้องเสียใจค่ะมาอยู่ในต่างประเทศแล้วบ่ต้องเสียใจเดินหน้าอย่างเดียวค่ะเดินหน้าอย่างเดียวคือหยังถ้าสมมุติว่าเฮามีวิโสวิสาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเฮาก็สามารถทำงานได้เองเฮาบ่ต้องไปสนใจดอกค่ะว่าสามีจะจนหรืออีหยังจนปัจจุบันนี่มีเอาเดี๋ยวเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันค่ะคลิปยาวแล้วก็พลามไปเรื่อยสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย